ดีจะตอบแทนกับนักเรียนเอง ขอให้ลูกศิษย์ของครูตั๊กทุกคนทำข้อสอบได้ ข้อไหนทำไม่ได้ขอให้มั่วถูก นะคะ ขอให้ได้คณะและมหาวิทยาลัยตามที่มุ่งหวังไว้เลยนะคะ แล้วก็สู้ๆ เราจะเหนื่อยแค่ปีนี้ปีเดียวเท่านั้น ถ้าเราเข้ามหาลัยได้แล้ว ชีวิตข้างหน้า หนักกว่านี้ค่ะ <laughs> เอาก็เรื่องจริงอ่ะ มหาลัยมันยากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยสู้ๆ สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้ ดังนั้นสู้นะคะ ครูตั๊กจะรอดูความสำเร็จของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน น่ารักแบบนี้ตั้งใจอ่านอ่านเข้าไปเถอะค่ะ ไม่มีใครตายเพราะอ่านหนังสือโอเคไหมคะ ยกเว้นหนูเอามีดจิ้มตัวเองไปด้วยเอ๊ะอย่างเงี้ยตายนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคน ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้คือไล่ฉันแล้วใช่ไหม นะคะ โอเคนะ มีคำถามมีปัญหาอะไรก็ถามได้ใน Facebook นะคะ จะเจอความเว่นเวอร์ของครูนิดนึง ไม่นิดอะเยอะ